สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะครับวันเริ่มต้นของการทำงานขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ ขับรถขับลาก็ขอให้ระมัดระวังถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระรอดมหาวันกุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อเขียวมอยหรือบางท่านนี่จะเรียกกันว่าเนื้อก้นครกนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุนี่หนาแน่นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะละเอียดจะแห้งจะแกร่งมองดูและเหนอะหนึกนุ่มนวลตานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าแร่ดอกมะขามนะครับเม็ดเขื่องเม็ดแดงๆนะครับอยู่ตรงเส้นซุ้มใบโพนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันเด่นชัดเจนนะครับคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมเนื้อหา พิมพ์ทรงองค์พระตลอดทั่วทั้งผืนผิวพระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะบางนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ ด้านหลัง เนื้อหานี่ก็จะแก่งละเอียดจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระเลยนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับมองดูแล้วก็จะนุ่มนวลตานะครับจะสังเกตเห็นว่าแร่ดอกมะขามนะครับเม็ดเขื่องใหญ่เลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะบางเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับองค์นี้ค่อนข้างที่จะลงกล้องเนื้อหาค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนี้ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นนะครับบนพื้นผิวพระนะครับเราจะสังเกตเห็นเม็ดแร่หมัดไฟนะครับสังเกตเห็นไหมครับดำๆเป็นเม็ดเลยนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะละเอียด จะแห้งนะครับจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับมวลสารว่านต่างๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับจะแห้งนะครับ พื้นผิวพระคราบขี้กรุนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นสังเกตเห็น ว่านดอกมะขามไหมครับ เม็ดแดงๆเคืองๆนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนี่ต้องกราบขออภัยนะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะไม่เปิดออกนะครับ สังเกตเห็นหมัดไฟนะครับ ถ้ามองลงไปนี่จะเห็นฝ่ามือเลยนะครับ ค่อนข้างที่ขี้กรุนี่จะหนาแน่นมากเลยนะครับ มวลสารว่านต่างๆนี่ก็จะโรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ พิมพ์พระนี่ก็จะลึกนะครับถ้าล้างคราบขี้กรุออกนี่ยังพอได้เห็นก้านใบโพ ยังพอได้เห็นก้านน้ำตกนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube ได้ประมาณ 4 เดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ วันไหนถ้าผมว่างแล้วผมจะเข้าไปตอบนะครับ เกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็ จะยู่จะยับจะย่นมวลสารว่านต่างๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับ เนื้อหานี่ก็จะละเอียดจะแกร่งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นว่านดอกมะขามนะครับเม็ดเขื่องใหญ่เลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับเพจเบญจวรรณเราอยากให้ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มก่อนนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับใน Facebook นะครับแฝงตัวอยู่นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับเช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับเอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมได้ต้องตกเป็นเหยื่อนะครับ ไม่มีหรอกนะครับอย่างพระรอดมหาวันนี้มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับจะมีความเป็นไปได้หรือครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับสภาพธรรมชาติพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ เนื้อหานี่ก็จะละเอียดนะครับเกตเห็นมวลสารนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อเขียวมอยนะครับเกตเห็นรอยนิ้วมือไหมครับ รายเก็บรายละเอียดแบบช้าๆหมัดไฟนี่สวยงามนะครับขึ้นเป็นก้อนกลมเลยนะครับ ส่วนคราบขี้กรุนี่ก็จะหนาจะแห้งนะครับมองดูและนวลตานะครับ ด้านล่างนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ปกคลุมบางๆทั่วพื้นผิวนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ขับรถอย่างระมัดระวังนะครับเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ